สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะมารับฟังกันนะคะว่า หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านนั้น จะดีขึ้นกว่าเดิมจริงหรือไม่นะคะและขอบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกุมภ์การที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ที่สำคัญ สิ่งที่ท่านทำจะเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อะไรที่ท่านคิดว่ายากคงจะไม่เกิดความสำเร็จคงจะไม่ได้มาแน่นอนท่านจะทำสำเร็จนะคะได้มาซึ่งสิ่งนั้นค่ะเอาล่ะทีนี้เราก็มาเจาะลึกดวงชะตาของท่าน เอาแบบชัดๆเต็มๆเลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านแนวโน้มจะดีขึ้นจริงหรือไม่หากมีโชคลาภโชคลาภของท่านจะมาจากทางด้านใดบ้างนะคะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะคะจะย้ายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ค่ะ และย้ายไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 นะคะ 1 ปีกว่าๆ 1 ปีนิดๆ ที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้ อยากจะบอกว่าชาวราศีกุมภ์นั้น จะเกิดความเฮงดวงดีมีโชคมีลาภค่ะใช้คำนี้ไม่ผิดจริงๆค่ะเพราะว่าดาวย้ายรอบนี้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ท่านจะเกิดความเจริญก้าวหน้าอุดมไปด้วยทรัพย์สินและเงินทอง ได้เงินเพิ่มขึ้นมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หากที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดหนักมาก เรียกได้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับ บางคนใช้คำว่าขัดสนได้เลยนะคะ ถึงได้มาท่านก็ได้ไม่ค่อยจะตรงตามที่ท่านต้องการ อยากได้ สัก100แต่กลับได้50บางครั้ง ได้40เรียกได้ว่าทำมาก แต่ผลตอบแทนได้น้อยแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะคำว่าโชคลาภบางท่านนะคะโชคลาภนี้ท่านไม่มีโชคมีลาภนานแล้วนะคะ จนท่านลืมไปแล้วว่าท่านเคยมีโชคมีลาภคำนี้ไม่ได้พูดผิดค่ะมีจริงๆนะคะแต่ว่าจากนี้ไปท่านมีโอกาสได้โชคลาภมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้ มีค่ะค้าขายก็จะเกิดความสำเร็จได้ลูกค้ารายใหญ่มีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่บ่อยครั้งหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวท่านมักจะทำสำเร็จท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ หากตั้งใจที่จะขายทรัพย์สินส่วนตัวบางอย่างท่านก็จะมีข่าวดีบางท่านอยากขายบ้านอยากขายรถที่ดินอสังหาหรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับในหน้าคนกลางซื้อมาขายไปนะคะบ้านรถที่ดินอสังหานี่แหละค่ะ ท่านจะได้ รับข่าวดีนะคะ และที่สำคัญท่านจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับบ้านรถที่ดินนะคะ และเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับท่านด้วยบ้านรถที่ดินจะนำข่าวดีมาให้พูดง่ายๆนะคะ หลังจากวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไปค่ะผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างจะกลับมาให้การช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผลักดันมีคนอยากจะส่งเสริมท่านผลักดันอยู่เบื้องหลังท่านนะคะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้มาให้คุณกับชาวราศีกุมภ์เต็มๆหากท่านไม่อยู่นิ่งๆขยันค้นคว้าท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มแต่ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้นมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับทุกๆเรื่องนะคะอย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาดทั้งในด้านของการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะเพราะว่าในบางช่วงท่านจะพบเจอกับปัญหาที่ใหญ่ปัญหาที่หนักมีบทพิสูจน์ความอดทนอดกลั้นจะมีสิ่งมายั่วยุกิเลสตัณหา ท่านจะหักห้ามใจตนเองไม่ให้โลภมากได้หรือไม่นะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นภาพลวงตา เขาจะเข้ามาหลอกลวงท่าน นะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะชาวราศีกุมภ์ ท่านยิ่งได้รับความสำเร็จความโชคดีก็ย่อมมีเรื่องราวมาทดสอบจิตใจของท่านแต่จะเป็นช่วงไหนท่านของปีเท่านั้นเองของช่วงระยะเวลาที่ดาวเสาร์ย้ายเท่านั้นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูดวงรายเดือนกันอีกทีนะคะว่าช่วงไหนท่านควรจะทำอะไรยังไงจะต้องระวังอะไรยังไงนะคะเพราะหากจะบอกรายละเอียดทั้งหมด ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านไม่ได้แน่นอนเพราะจะยาวมากแต่ที่แน่ๆคลิปนี้ขอเน้นมุมดีๆให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ แต่ก็อย่าลืมในสิ่งที่เตือนก็พออย่าใจใหญ่อย่าโลภมากจะทำอะไรให้มีสติคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจทำนะคะ ในช่วงนี้ทางด้านของการงานท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานดีๆให้ท่านได้รับผิดชอบในช่วงนี้งานจะให้โชคให้ลาภนะคะงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตคนจะเชื่อใจคนจะนับถือฉะนั้นหากช่วงไหนได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามนะคะขอให้ท่านรับทำอย่าได้ปฏิเสธและที่สำคัญอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่เด็ดขาดแต่ก็ขอบอกล่วงหน้านะคะว่างานแต่ละงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ท่านทำนั้นกว่าจะสำเร็จนี่ เรียกได้ว่าทำไปปาดเหงื่อไปไม่ง่ายแต่ก็อย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยค่ะเพราะเมื่อถึงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะช่วงนี้นะคะหากท่านมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำ ท่านจะได้ลงมือทำแน่นอนอุปสรรคจะไม่มีละ หรือหากตั้งใจที่จะขยับขยายหรือต่อยอดธุรกิจท่านก็จะมีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำเช่นเดียวกันค่ะบางท่านก็จะมีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาให้ท่านได้ทำอีกหนึ่งช่องทางในช่วงระยะเวลานี้งานให้โชคให้ทรัพย์สินเงินทองให้ชื่อเสียงให้ชื่อเสียงขออภัยค่ะ ให้ความเจริญก้าวหน้าหากท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของที่มีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านใช้คำว่าซื้อทรัพย์สินก็ได้สำหรับบางท่านท่านจะได้ซื้อค่ะบางท่านก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นข้อนี้ชัดเจนแต่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ดีเป็นหนี้สินที่จะทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้าที่สำคัญหนี้ส่วนนี้ท่านได้พยายามมาช่วงระยะเวลาหนึ่งละแต่ไม่สำเร็จช่วงนี้ท่านจะทำสำเร็จนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสได้ซื้อบางท่านจะได้มรดกตกทอดผู้หลักผู้ใหญ่ยกบ้านยกที่ดินให้หรือหากท่านตั้งใจที่จะขายบ้านขายรถที่ดินอสังหาท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเป็นช่วงที่คนเมตตาและช่วยเหลือดีนะคะโดยเฉพาะ เขาจะได้ โดยเฉพาะ เมื่อท่านทำสำเร็จเขาจะได้รับผลประโยชน์ นั่นเองค่ะเขาจะช่วยเหลือท่านดีนะ ช่วงนี้บางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรที่ท่านไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนท่านจะได้สัมผัสเช่นได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆบางท่านจะได้เดินทางไกลจะได้ไปในที่ที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้ไปมาก่อนจะได้ไปในที่แปลกๆจะได้ไปในที่ที่ท่านคิดว่าน่า ขนลุกสัมผัสแล้วท่านจะมีความรู้สึกว่าวิน่ามาแต่มันเหมือนมีอะไรแปลกๆท่านจะ สัมผัสแล้วท่านจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะช่วงระยะเวลานี้บางท่านได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ จากเดิมที่ท่านนั้นอยู่บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ ที่เช่าเขาอยู่ท่านจะได้ย้ายไปอยู่บ้านของตัวเองค่ะท่านมีเกณฑ์จะได้บางสิ่งบางอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นอะไรเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน บาง แน่นอนบางท่านจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญสิ่งที่ท่านจะได้ มักจะเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงที่ท่านยังไม่เคยได้มาก่อนนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ารายรับของท่านนั้นบางช่วงจะเข้ามาดีแต่โดยภาพรวมการเงินในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะคะ ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าหลักๆจะมาจากงานมาจากความรู้และการลงมือทำของตัวท่านเองแต่คำว่าโชคลาภก็จะมีนะคะบางท่านค้าขายไม่น่าจะได้ออเดอร์เพิ่มกลับได้นะคะมันจะมีเรื่อง ดีๆเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้นกับท่านและที่สำคัญบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มได้งานพิเศษทำซึ่งเกิดจากคนรอบข้างให้การช่วยเหลือบางท่านตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นรายรับก็เพิ่มขึ้นมีเงินพิเศษจากงานประจำนะคะคนนึกถึงและช่วยเหลือดีปัญหาบางปัญหาจะจบลงค่ะและที่สำคัญหากท่านยังโสดอยู่ก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาถึงขั้นที่ว่า ยอมตัดสินใจคบหาดูใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วหากท่านอยากมีบุตรก็มีดวงมีบุตรหรือหากไม่มีบุตรก็อาจจะเป็นได้สมาชิกหรือว่าได้หลานตัวน้อยๆเพิ่มขึ้นมาในบ้านท่านใดที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรแต่ว่ามีคู่แล้ว ป้องกันตัวเองดีๆนะคะ ระวังนะ คนมีบุญมาเกิด หรือไม่ก็บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะ มีการตัดสินใจรับอุปการะก็เป็นไปได้ญาติพี่น้องหรือว่าลูกน้องบริวารจะนำข่าวดีมาให้ค่ะเป็นปีที่บุคคลเหล่านี้จะช่วยเหลือท่านได้ ในวันที่ท่านต้องการความช่วยเหลือนะคะหากท่านตั้งใจที่จะซ่อมแซมต่อเติม บ้านในช่วงที่ผ่านมามักจะมีอุปสรรคตั้งใจที่จะทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านไอเดียดีหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จทำงานเก่งมีบางช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างดื้อคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำจะต้องสำเร็จเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักใครเตือนก็ไม่ฟังจะทำอย่างเดียวแบบนี้ไม่ดีนะคะให้ระมัดระวังนะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ทักผู้หลักผู้ใหญ่เตือนให้รับฟัง จะดีที่สุดรับฟังคนอื่นบ้างโดยเฉพาะคนที่รักท่านและหวังดีต่อตัวท่านอย่าคิดเร็วทำเร็วท่านจะเกิดความเสียหายได้ง่ายๆสูญเสียหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือนแต่ว่าโดยภาพรวมดวงดีรายรับเพิ่มขึ้นมีดวงได้ทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่ามีสมาชิกใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในบ้านนะคะยังคงเหนื่อยตามปกติแต่ข้อดีบางช่วงเหนื่อยน้อยแต่ได้มากรายจ่ายไม่ต้องพูดถึงมีมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ